สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carcrafted วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากค่ายยักษ์ใหญ่ในวงการเกษตรกรรม นั่นก็คือ Mitsubishi Tractor รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์สีแดงสุดหรูที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทั้งในไร่นาและงานอเนกประสงค์ พร้อมดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยและเทคโนโลยีที่ครบครันที่สุด ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก กันก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้ทาง Mitsubishi ได้ยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเครื่องจักรกลการเกษตรจริงๆ ตัวรถมาในโทนสีแดงเงางามแบบ เอช ดี Shining ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน โครงสร้างแข็งแรงใช้วัสดุที่ทนทานต่อทุกสภาพการทำงานไม่ว่าจะเป็นดินโคลน หินหรือสภาพอากาศที่ร้อนจัดและฝนตกหนัก ส่วนห้องคนขับนั้นถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียดคอนโซลควบคุมใช้งานง่ายเบาะนั่งสบายมีระบบกันสั่นสะเทือนเพื่อลดความเมื่อยล้าในการทำงานยาวนานทั้งวัน พร้อมทั้งยังติดตั้งหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสถานะของรถได้อย่างแม่นยำตลอดเวลา ในด้านของเครื่องยนต์ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาเพื่อความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ แต่ยังคงความแรงเต็มกำลังขับเคลื่อนลื่นไหลแม้ในสภาพพื้นดินที่ยากลำบากระบบส่งกำลังถูกปรับแต่งให้ตอบสนองได้รวดเร็ว ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบไฮดรอลิกที่ทรงพลัง รองรับการต่ออุปกรณ์เสริมหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไถพรวนหว่านเมล็ดหรือการใช้งานด้านก่อสร้างเล็กๆน้อยๆ ก็ทำได้ครบจบในคันเดียวและที่สำคัญระบบควบคุมการยกน้ำหนักถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและปลอดภัยที่สุด อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยี Smart Farming ที่เข้ามามีบทบาทอย่างชัดเจนรถแทรกเตอร์คันนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ช่วยให้เกษตรกรสามารถวางแผนการทำงาน ตรวจสอบพื้นที่และติดตามผลการทำงานได้อย่างสะดวกสบายแบบดิจิทัล พูดถึงเรื่องความปลอดภัย Mitsubishi ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ตัวรถติดตั้งระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมเซ็นเซอร์ช่วยตรวจสอบความลาดชันและสภาพพื้นที่ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟส่องสว่างเลดรอบคันทำให้การทำงานในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่ทัศนวิสัยต่ำเป็นไปอย่างมั่นใจ เมื่อมองในมุมของดีไซน์และภาพลักษณ์ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในแทรกเตอร์ที่มีความหรูหราและโดดเด่นที่สุดในตลาด ไม่เพียงแค่เป็นเครื่องจักรที่ใช้งานได้จริง แต่ยังสะท้อนถึงความทันสมัยและภาพลักษณ์ของเกษตรกรยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งประสิทธิภาพและสไตล์ ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดเราจะเห็นได้ชัดว่า Mitsubishi ได้พยายามผสมผสานทั้งความทนทาน ความสวยงามและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวจุดนี้เองที่ทำให้ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรทางการเกษตรธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่ก้าวล้ำและพร้อมสำหรับอนาคต สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คันใหม่ ไม่ว่าจะใช้ในไร่นาขนาดเล็กขนาดกลาง หรือแม้แต่ฟาร์มขนาดใหญ่ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้หลากหลาย และยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะนอกจากความทนทานแล้วยังมีบริการหลังการขายและการดูแลที่ครอบคลุมจาก Mitsubishi อีกด้วย สุดท้ายนี้ต้องบอกเลยว่าการมาของ Mitsubishi Tractor สองพันยี่สิบหก จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเกษตรไทยอย่างแน่นอน และผมเชื่อว่าอีกไม่นานเราจะได้เห็นคันนี้ทำงานอยู่ตามไร่นาทั่วประเทศ ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ รถแทรกเตอร์และนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปจากช่อง Carcrafted ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีแรงใจทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ